เมื่อวานเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาเอกสาร แผ่นหนึ่งมานำเสนอไอเอกสารแผ่นนั้นเป็นหนังสือขอลาออก หนังสือขอลาออกอะไรอย่างไร ย้อนกลับไปดูเอกสารแผ่นนั้นกันอีกสักทีสิครับ
ค่ะ
แล้วก็โฟกัสไปที่ท่อนที่หนึ่ง
ไปดูทีละท่อนนะ
โอเค หนังสือฉบับนี้ ลงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 เรื่อง
ค่ะขอลาออกจากตำแหน่งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 พ.ศ. จุด
โอเคกราบเรียน
ประธานวุฒิสภา
เรื่องของเรื่องนะหนังสือฉบับนี้นะ
ค่ะ
ทำโดยสวไพบูลย์ณบุตรจอมสวไพบูลย์ณบุตรจอมได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมง
ค่ะ
ปรากฏว่าสวไพบูลย์ทำหนังสือ3 กุมภาถึงประธานวุฒิขอลาออก มันเกิดอะไรขึ้นต้องไปดู คำอธิบายในท่อนที่2ครับ
เข้าประเด็นเลยกระผมได้เสนอให้แต่งตั้งรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียากูลผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมาธิการวิสามัญโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณะกรรมาธิการวิสามัญได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวอย่างครบถ้วนและรอบด้านแต่ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญคือนายธวัชสุรบาลไม่รับข้อเสนอดังกล่าว
โอเค ก็ครั้งแรกสวไพบูลย์ก็รับได้ไม่เป็นไรเพราะสวธวัฒน์บอกว่า
ไม่ตั้ง ไม่ต้องตั้งมาหรอกเป็นที่ปรึกษา
ไม่ต้องตั้ง เชิญมาขอความเห็นเป็นทีๆก็แล้วกัน
ค่ะ
ทีนี้ไม่เป็นไรสวไพบูลย์ ไม่ให้ตั้งก็ไม่ให้ตั้งไม่ว่ากัน
งั้นเดี๋ยวเชิญมาเป็นทีๆก็ดี
แต่ว่าจะเชิญมาเป็นทีๆก็แล้วกันแต่ครั้นพอจะเชิญมาเป็นทีๆ
ค่ะ ค่ะ
ไม่อนุญาตอีก
ไม่อนุญาตมาให้ข้อมูล
ดังนั้นกระผมจึงไม่เห็นด้วยกับแนวทาง
ผมไม่เห็นด้วยกับแนวทางของประธานคณะกรรมาธิการที่ปิดกั้นการรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาดังนั้นกระผมหมายถึงคุณไพบูลย์นะจึงมีความประสงค์ขอลาออกจากคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 พ.ศ. ทั้งนี้ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม 2568 เป็นต้นไป
โอเค
แสดงว่าพ้นแล้วใช่ไหม
ก็ในเมื่อเป็นเรื่องของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมง แล้วถ้าจะเอาคนที่ทำร่าง ไม่ใช่สิครับแล้วถ้าจะเอาคนที่ทำพระราชกำหนดการประมง
คนที่แก้ปัญหา การประมง
มาให้ข้อมูลมาให้ข้อคิดเห็น มาย้อนรอยมาอะไรต่อมีอะไรมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ทำไมปฏิเสธกัน
ค่ะ
ทำให้ผมมีคำถาม
อืม
เมื่อวานผมตั้งคำถามดังๆนะระหว่างผู้ชาย3คน
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวไพบูลย์ณบุตรจอม
อืม
สวธวัชสุรบาลและ
ธวัชสุรบาล ดรธนพรศรียากูล
ดร. ธนพรศรียกูลผู้ชาย3คนนี้เขามีอะไรกันหรือเปล่า
อืม
สงสัยจัง
สงสัยใช่ไหม
มันเป็นเรื่องของหลักคิดเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องอะไรกันแน่
อืม งั้นไปหาคำตอบเลยไปกันที่คุณไพบูลย์ณบุตรจอมเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ดังนั้น สวัสดีครับคุณไพบูลย์ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมาแก่พี่ดนัย เอกมหาสวัสดิ์ น้องแมวสาวอมรรัตน์มหิทธิรุกข์ครับผมสวผู้ว่าเดี่ยว ไพบูลย์ณบุตรจอมครับ
ค่ะ
พี่ดนัยครับ
ครับครับ ครับกราบเรียนสวไพบูลย์ณบุตรจอมด้วยความเคารพจริงๆนะครับระหว่างผู้ชาย3คนระหว่างคุณไพบูลย์คุณธวัชอาจารย์ธนพร3คนนี้ใครมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่าเนี่ยผมดูมันทำให้ทำแม่งมันก้ำกึ่งน่าจะมีอะไรกันหรือเป็นเรื่องหลักคิดแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันชักสงสัย
ครับก็ต้องเรียนพี่หมาแก่ กับน้องแมวสาวอย่างนี้นะครับก็คือ
ครับ
ตัวผมเองนี่กับท่านผู้ว่าธวัช สุรบาลจริงๆก็เป็นผู้ว่าเหมือนกันผมเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรผมก็เคารพในผู้ว่ารุ่นพี่อยู่แล้วก็ไม่มีอะไรกันครับไม่เคยมีเรื่องส่วนตัวอะไรกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่รู้จักสนิทชิดเชื้อกันมาก่อนเพราะผมเป็นคนขอนแก่นคนอีสาน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ มาทำงานด้าน โยธาและผังเมืองผมเป็นวิศวกรโยธาตั้งแต่อยู่
ครับ
พิจิตรตั้งแต่ปี 41 ถึง 46 ครับแล้วก็อยู่เพชรบูรณ์
ครับ
ค่ะ
ครับ
อยู่ สุโขทัยแล้วก็
ครับ
อยู่พิษณุโลกเป็นรองผู้ว่าโลกรองผู้ว่าสุโขทัยนะครับก็เคยเป็นโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ ครับครับ ครับ ครับครับ
โยธาธิการและผังเมืองจังหวัด พิษณุโลกเพราะฉะนั้นพื้นที่สี่จังหวัดผมจะรู้ดีเพราะฉะนั้น
ครับ
ท่านผู้ว่าธวัชนี่ผมก็เคยได้ยินแต่ชื่อท่านนะครับก็ไม่ได้สนิทอะไรก็เพราะฉะนั้นเรื่องส่วนตัวไม่มีอะไรกัน
ธ
ส่วน
วัชสุรบาลนี่เป็นคนใต้ใช่ไหมฮะ
ทราบว่าอย่างนั้นนะครับ
โอเคโอเคแต่คราวนี้อ่ะเข้าสู่ประเด็นที่ทำให้ต้องเกิดอาการยื่นขอลาออกมันอะไรกันฮะ
ต้องลาออกอ่ะ อืม มันรุนแรงขนาดนั้นเหรอคะ
ก็ คือ อาจารย์จ๊ะธนพรเนี่ยครับ
ค่ะ
ผมรู้จักกับท่านมานานพอสมควรแล้วแล้วก็เชิญท่านมาเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
อ่าฮะ ครับ
กรรมาธิการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม
อืม
ครับแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการ
อืม อืม
บริหารจัดการน้ำทั้งระบบมลพิษและสิ่งแวดล้อมซึ่งผมเป็นประธานอนุนี้อยู่
ครับ
แล้วก็เห็นว่าท่านมีความรู้ความสามารถแล้วก็ได้คุยกันเรื่องประมง
ครับ
ท่านก็เป็นผู้เกี่ยวข้องเหมือนที่พี่มาแก่พูดในพระราชกำหนดสมัยยุคลุงตู่นะครับ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นวิศวกรโยธาถึงจะเป็นผู้ว่ามาก็จริง แต่ไม่มี ความรู้รอบด้านเรื่องเกี่ยวประมงเพราะฉะนั้น กฎหมายประมงเนี่ย มันเป็นกฎหมายที่ต้องออกมาแล้วต้องมีผลบังคับใช้
ครับ
ทั้งประเทศ มีทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสียผลกระทบมีหมดนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องฟังข้อมูลรอบด้านผมจึง ต้องเสนออาจารย์ธนพร
ครับ
เป็นที่ปรึกษาในวาระการประชุมวันนั้น
ครับ
ท่านประธานก็ไม่รับอย่างที่พี่มาแก่รับทราบแต่ท่านประธานก็แจ้งว่าให้มาชี้แจงเป็นครั้งคราวไปผมก็เลย
อืม
ลงในไลน์ละในไลน์กลุ่มนะครับในไลน์กลุ่มเฉพาะกรรมาธิการวิสามัญนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม
แต่ครั้น
พอจะประชุมวัน ที่ 23 ประชุมครั้งที่ 2 ครั้งที่ 1 วันที่ 16/6 วันที่ครั้งที่
ค่ะ
1/68 วันที่ 16 มกราคม
ครับ
ค่ะ
ครั้งที่ 2/68 ก็วันที่ 23 วันที่ 23เนี่ยก่อนวันที่ 23 หนึ่งวันฝ่ายเลขาของกรรมาธิการ
ครับ
คือเจ้าหน้าที่ของที่สภานะครับผมบอกว่าได้นำเรียนท่านประธานแล้วท่านประธานบอกยังไม่ให้เข้า ยังไม่อนุญาตให้เข้ามา
ยังไม่เข้ามาชี้แจงไม่อนุญาต
ยังไม่อนุญาตมีเหตุผลไหมครับมีเหตุผลไหมครับ
ชี้แจง
ครั้งที่สองมีเหตุผลไหมคะ
ทราบว่าท่านบอกว่าให้ถึงมาตรานั้นก่อนซึ่งผมว่ามันไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าคนที่รู้เรื่องดีต้องมาอธิบายความให้ข้อมูลกับกรรมาธิการเพราะผมมองว่าจะในนามที่ปรึกษากิตติมศักดิ์หรือในนามของผู้เชี่ยวชาญยังไงท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะโหวตคนที่จะโหวตลงคะแนนก็คือกรรมาธิการใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
กรรมาธิการวิสามัญก็หมายถึงมีทั้งสว ที่ได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภาแต่งตั้งมาคือผมเองก็อีกหลายท่านส่วน
ครับ ครับ ครับ
ท่านอื่นก็เป็นส่วนราชการแต่เกี่ยวข้องภาคเอกชนอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ก็เป็นกรรมาธิการวิสามัญ
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่ากรรมการวิสามัญเท่านั้นที่มีสิทธิ์โหวตเพราะฉะนั้น
อืม
อาจารย์จ้าธนพร ก็เพียงมาให้ข้อมูล
ใช่
ก็ไม่ให้มาแล้วผมมองว่าผมก็ไม่ทราบว่า ส่วนตัวระหว่างสองท่านผมไม่รู้เพราะผมมองอย่างเป็นกลางแล้วตัวผมเองก็เห็นอาจารย์ณัฐพรซึ่ง
อืม
พี่ดนัยกับน้องแมวสาว
อืม อืม
ก็อธิบายแทนผมไปหมดแล้วนะครับ
อืมอืมอืมครับ
อืม
ก็ผมก็เลยไม่เข้าประชุมเลยวันที่ 23 มกราคม
อืม อืม
ค่ะ
ผมมาประชุมอีกทีก็คือวันที่3 มกราคม6วันที่3 มกราคม 68เป็นครั้งที่3ของกรรมาธิการวิชุดนี้
ค่ะ
ผมก็เลย บอกในที่ประชุมว่าขอลาออก
อ๋อ
ขอถอนตัวจาก
เข้าประชุมวันที่3 กุมภาเพื่อที่จะไปบอกว่าขอลาออก
30 ครับ
อืม
ถูกไหมฮะ
30 มกราคม
อ๋อ30 มกราเข้าประชุม 30 มกรา
ไม่ใช่วันที่ 30ผมเอาหนังสือมายื่นที่สภาเฉยๆไม่ก็ขอแก้ข่าวนะไม่มีอะไรป่วนนะครับไม่มีป่วนเล็กๆไม่มีนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจสรุปก็คือไม่เห็นด้วยกับแนวทางของ
อืม
ผู้ว่าธวัชผู้ว่าธวัชไม่มีคำอธิบายสักนิดเลยครับว่าทำไมถึงรังเกียจ
ประธาน อืม
รังงอนกันซะเหลือเกินทำไมถึงปิดช่องในการที่จะรับข้อมูลอีกด้านหนึ่งซะขนาดนั้น
อันนี้ผมว่าต้องถามท่านผู้ว่าธวัชเอง
อืม
อืม
หรือถามอาจารย์จ้าเองแต่จริงๆแล้วทั้งผู้ว่าธวัช
อืม อืม
ทั้งอาจารย์จ้าผมไม่มีเรื่องส่วนตัวต่อกัน
ห้าห้าห้า
ครับ ผมมองว่า คือผมมองตัวเองว่าผมอ่ะไม่มีความรู้เรื่องประมงเพราะผมเป็นคนอีสานแล้วทำงานทางภาคเหนือตอนล่างชีวิต37
อืม
ปี
อืม
เพราะฉะนั้น ผมก็ต้องมีข้อมูลที่จะ เป็นผู้แทนผมที่ผมจะใช้ดุลพินิจในการโหวตในการลงมติ
อืม อืม
ในฐานะกรรมาธิการวิหนึ่งคนหนึ่งเสียง
โอเคครับ
แต่ในเมื่อไม่อย่างนี้แล้วผมก็ถือว่าผมรอที่ วุฒิสภาดีกว่ารออภิปรายตอนนั้นดีกว่า
โอเคครับ เรียนถาม นิดสิครับได้ข่าวว่าก่อนที่จะปะชาดะก่อนที่จะยื่นใบลาออกนะครับได้ไปหารือกับรองประธานวุฒิสภา พลเอกเกรียงไกร
โอ้ ดีครับดีครับที่ถามนี้
ไปได้หารือกับพลเอกเกรียงไกรใช่ไหมครับกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ผมหารือกับที่ พลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีก่อนเพราะท่านเป็นผู้ส่งผมเป็นกรรมาธิการในสัดส่วนของกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ
ผมเป็น กรรมาธิการชุดนี้แล้วจะมีสัดส่วนกรรมาธิการแต่ละกรรมาธิการที่เป็นนั้นไปเป็นครับ
โอเคครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ผมต้องไปเรียนท่านก่อนท่านก็บอกว่ารับทราบแล้วก็แล้วแต่ผมจะตัดสินใจอย่างไร
อ่า
มันเป็นสิทธิหรือเอกสิทธิ์ผมเอง
ครับ
แล้วจากนั้นมาในวันเดียวกันผมก็ได้นำเรียน ท่านรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งท่านพลเอกเกรียงไกร
ครับ
ท่านก็รับทราบ
อืม
ก็แล้วแต่พี่เดี่ยวเขาจะเรียกผมพี่เดี่ยวนะครับ
อืมอืมอืม อืมอืม
ก็เป็นเช่นนั้นครับผมถึง
อืม
ผมทำนี่ก็คือก่อนวันที่ 30ก่อนที่ผมจะตัดสินใจผมก็ได้นำเรียน
อืม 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 โอเค
ผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนแล้วว่าผมก็
โอเค โอเค
ในเมื่อความเห็นไม่ตรงกันผมต้องการให้
โอเค โอเค
เขาเรียกว่า อย่าปิดกั้นข้อมูลดีกว่ามันต้องฟังข้อมูลทุกด้านว่า
โอเค โอเค
เราเป็นวุฒิสภากลั่นกรองกฎหมายใช่ไหมครับพี่ดนัย
ครับ ครับใช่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 
ก็มีแค่นี้แหละครับ
ก็แปลกใจเหมือนกันคือผมแปลกใจว่าสวธวัฒน์แกคิดอะไรอยู่
เหตุผลแค่
ต้องถามท่านแล้วครับ
ไม่เข้าใจ
เคยถามส่วนตัวไหมเพราะเสนอไปกี่รอบกี่รอบก็ไม่ได้ความคิดเห็นมาเคยถามตรงๆไหมคะ
ก็ผมก็เมื่อผมยื่นผมก็ลุกออกจากห้องเลยครับ
อ๋อยื่นเสร็จออกเลยไม่ถามเหตุผลใด
หลังจากที่เกิดเรื่องเกิดราวบานปลายถึงขั้นมีการยื่นใบลาออกสวธวัฒน์มาขอคุยกับผู้ว่ารุ่นน้องมาเคยมาขอคุยกับคุณไพบูลย์บ้างไหมครับเนี่ย
ไม่ได้เจอกันเลยครับเพราะว่า ตัวอักษรผมพอพานก็นั่งอีกฝั่งหนึ่งของท่านทอก็น่าจะอีกฝั่งหนึ่ง
ๆอ๋อไม่ได้
แม่
ไม่เจอกันครับ
มีโอกาสนั่งกัน
เดี๋ยว
200 คนไม่เจอกันครับ
ไม่มีโอกาส มันไม่ได้เกี่ยวกับนั่ง
โอ้โหโอ้โหไอห้องประชุมวุฒิมันใหญ่มากเลยครับ
<laughs>
ทอทง
ใหญ่นะใหญ่
ทอทงกับพอพานนี่นั่งไกลกันจนกระทั่งผมว่านะมันไม่ได้ไกลผมว่ามันไม่ได้ไกลเท้าหรอกแต่มันไกลหัวใจ
ไปคุยกันไม่ได้ อ่า
ก็ ก็ท่านก็ไม่ได้ผิดอะไรผมก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับก็คือมันเป็นความเห็นของแต่ผมมองภาพกว้างว่า
โอเค อืมอืมอืม
ก็ในเมื่อผม ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องประมงผมก็ต้อง
ครับ ครับโอเค
เชิญอาจารย์ที่ท่านมีความรู้ได้ศึกษามากว่าปีแล้วผม
ครับ ครับ โอเค
ก็เป็น FC อาจารย์จ้าธนพร
โอเค
แล้วแต่ผมยังเป็น
โอเค
FC ของรายการที่หมาแก่แมวสาวนะผมดู10
โอเค
กว่าปีแล้วนะครับ
อืม
ครับผมครับผมกราบขอบพระคุณมาก
ถ้าเช้าไหนไม่ได้ดูรายการ พี่ดนัย
ครับ
น้องแมวสาวนี่
ครับ
เหมือนกับ อาหารไม่ย่อยนะครับ
โอเค
โอเค
อ๋อเป็นยาช่วยย่อยไปขอบคุณนะคะ
กราบขอบพระคุณครับ สวไพบูลย์กราบขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ขอบคุณนะคะท่านส
ขอบคุณครับ
ครับ
วคะ
พี่ดนัยน้องแมวสาวครับ
ครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ